สวัสดีครับ มาเจอกันใน อี พี ที่ ห้า นะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยก็จะมาสอนเรื่องของการทำ dependent dropdown list นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราทำ multiple dropdown list กันเนี่ย วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำอีกแบบหนึ่งโดยการทำ dropdownlist โดยใช้สูตร Indirect เข้ามาช่วยนะครับ ทีนี้เราใช้สูตร Indirect เข้ามาช่วยยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำการใช้สูตรหนึ่งสูตร อ่ะมาเริ่มกันนะครับสำหรับสูตร Indirect นะครับ สมมุติอย่างนี้ครับ ผมพิมพ์เลข สามสิบ เข้าไปที่ตำแหน่ง บี สี่ เนาะแล้วก็ พิมพ์ตรงนี้ว่า บี สี่ การใช้สูตร Indirect นะครับ จะเป็นสูตรที่ใช้ในการ จะเป็นสูตรที่ใช้ในการแทนค่ากลับมานะครับพิมพ์ผิด Indirect นะครับ บี สี่ อ่ะจะสังเกตว่าพอผมพิมพ์ปุ๊บ มันจะเลือกตำแหน่งตรงนี้ครับ เป็นตำแหน่งในส่วนของตัวเอ่อสามสิบ ตามเลขที่เราตั้งเลยคือเรากำหนดเซลล์เนี่ยเป็นที่ บี สี่ นะพอเราตั้งเลือกที่ Indirect นะครับ ก็จะขึ้นมา สามสิบ อย่างนี้ เราลองมาเปลี่ยนดูบ้างนะครับ อย่างเช่นผมเติมข้างล่างเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง หนึ่ง สี่ สี่ สิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด ยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถเปลี่ยนอันนี้จะเป็นตำแหน่ง บี สี่ จนถึง บี เจ็ด นะครับ เราสามารถใส่ตรงนี้เปลี่ยนลองเปลี่ยนเป็น บี สี่ ต่อ บี เจ็ด ดูครับ จะสังเกตว่าตัวข้อความพอเราสูตรเนี่ยมันจะสามารถเรียงตามที่เรากำหนดได้ตามนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น บี สี่ ถึง บี เจ็ด นอกจากนี้เนี่ยเรายังใส่เป็นสูตรลักษณะเป็น sum ได้ด้วย sum วงเล็บนะครับ แล้วก็ปิดอ่ะก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสามอ่ะเราลองมาคำนวณดูนะครับ ถ้า sum อันนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เท่ากัน เพราะฉะนั้นสูตร Indirect เนี่ยจะเป็นสูตรในการแทนค่าตำแหน่งที่เรากำหนดตรงนี้เข้ามา ทีนี้เราจะสามารถที่จะเอามา adapt ใช้ได้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอแคปเพิ่มให้เราเห็นภาพชัด อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือการทำ define name range นะครับ หรือว่าการตั้งชื่อให้ตารางตรงนี้ สมมุติตารางตรงนี้ผมจะใช้คำว่าเอ่อ num แล้วกันนะครับผมเลือก define name range ตรงนี้นะครับ เป็น Num นะครับ โอเคกด ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งของตรงนี้ของผมเนี่ย ตัวนี้จะชื่อว่า num ละ ทีนี้เวลาเราใช้สูตร indirect ที่เป็น sum ในลักษณะนี้เราสามารถทำได้ยังไง อ่าผมแทนตรงนี้เป็นคำว่าเดิมทีตรงนี้เราใช้ จี สี่ ถึง จี เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราลองดู จี สี่ จี เจ็ด เหมือนกันเลยเราใช้ตัว sum วงเล็บใช่ไหมครับ แล้วเป็น indirect เลือกที่ตำแหน่งที่เราต้องการวงเล็บ จะขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหมือนกัน แต่ทีนี้เราสามารถลองเปลี่ยนชื่อครับ เป็นชื่อเดียวกันเนี่ยนะครับ เป็นชื่อนำเหมือนกันเลย ตัวเลขจะยังเหมือนเดิม เพราะว่ามันจะแทนชื่อตรงนี้นะครับ ว่าเป็นชื่ออะไร แล้วก็จะไปแสดงค่าตามตัวตารางที่เรากำหนดขึ้นมา ทีนี้ผมลองลบตัวเลขออกตัวหนึ่งอ่ามันจะเป็น ref เอ้ยตัวหนังสือออกตัวหนึ่งมันจะเป็น reference ละเพราะเพราะว่าตัวค่าที่ตั้งเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ ไม่ตรงกับที่เรากำหนดไว้เนาะโอเค อันนี้ก็คือสูตร indirect นะครับ ทีนี้เราจะใช้ indirect เข้ามาใช้งานตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ เราจะต้องใช้ใช้สองอันอย่างที่ผมทำให้ดูก็คือใช้ทั้งตัว indirect เอง แล้วก็ใช้ส่วนของ define name range ด้วยนะครับ มาทีนี้เราต้องการที่จะทำในส่วนของทีมนะครับว่าทีมนี้มีนักเตะชื่ออะไรบ้าง เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วคืออันแรกเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องเริ่มจากทำ data validation นะครับ เลือกที่ enter select data range นะครับ เลือกทีม อันนี้เราสามารถเลือกไปได้ยาวๆด้วยเผื่อในอนาคต เราจะเพิ่มทีมขึ้นมา ยกตัวอย่างผมเลือกอาจากตรงนี้นะครับ main จะมีถึงสเปอร์เนาะอาร์เซนอลถึงสเปอร์ ส่วนตรงนี้เนี่ยผมอาจจะเพิ่มแอสตันวิลล่ามาก็ได้นะครับ ตรงนี้พอเพิ่มมาก็จะมีแอสตันวิลล่าเพิ่มขึ้นมา โอเคอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันนะครับ อันดับแรก อันดับแรกที่เราจะต้องทำเลยนะครับ ก็คือทำในส่วนของตัว indirect ในตำแหน่งนี้นะครับผมมีสูตรซ่อนอาจจะต้องมี indirect ในตำแหน่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะกำหนดชื่อตำแหน่งที่ตรงกับตรงนี้นะครับ ว่าชื่อที่เราตั้งเนี่ยจะให้เป็นชื่ออะไรอ่ะผมทำให้ดู เท่ากับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ สิ่งสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็เราจะใช้สูตร Indirect ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะ Indirect เสร็จปุ๊บ เซลล์ที่เราจะต้องแบบเอ่อ string ไว้คืออะไรนะครับ ที่เลือกก็จะต้องเป็นตำแหน่งของ เอ สาม โดนตรงนี้บ้าง ผมขอเลื่อนตรงนี้ออก อ่ะ Indirect นะครับ เลือกตำแหน่งตรงนี้ Enter นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นว่า reference เอ๊ะทำไมมัน เอ่อ เราก็เลือกชื่อทีมแล้วทำไมถึงขึ้นเป็น reference นะครับ สาเหตุหนึ่งคือเรายังไม่ได้ทำ define name range ในส่วนของชื่อทีมต่างๆ เพราะนั้นเดี๋ยวผมลองตั้งในส่วนของตัว Arsenal ก่อนนะครับ อ่ะ เราก็มาเลือกนะครับ คลิกขวาเลือกที่ view more cell action นะครับ เลือก define name range แล้วก็ใส่คำว่า Arsenal ลงไป ที่สำคัญก็คือตัวชื่อตรงนี้ครับ กับตรงนี้เนี่ยจะต้องตรงกันนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเวลาค่าที่ออกมาเนี่ยอาจจะผิดได้ ลอง refresh อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวชื่อทีม Arsenal เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อทีมอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกครับ อันอื่นก็จะยังขึ้นเป็น reference เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสร้างตรงนี้ก่อน กด define name range เลยนะครับ เชลซี จริงๆทำอย่างนี้ได้ครับ copy ชื่อไปเลยนะครับ แล้วก็ลากยาวแล้วค่อยกด add a range นะครับ มันก็จะขึ้นมา ทีนี้ในส่วนของเวลาเราตั้ง define name range นะครับ เอ่อ มันจะเว้นว่างไม่ได้ หรือบางอักขระก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะเป็นตัวหนังสือที่ติดกันอย่างของ Man City เนี่ย เอ่อ ถ้าเว้นว่างเนี่ยมันจะไม่ให้ใส่ชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะใส่ underscore หรือว่าตั้งชื่อติดกันไปเลยก็ได้นะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ทีนี้เรามาลองเปลี่ยนดู อ่ะเราลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นลิเวอร์พูลดู อ่ะตรงนี้ก็ยังปิดก็เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถัดมาที่เราจะต้องทำก็คือเหมือนเดิมเลยครับ กดคลิกขวาที่ Player View More Cell Action แล้วก็เลือก Data Validation ครับ แล้วก็เลือกในตำแหน่งนี้ ลากยาวมาเลยก็ได้ครับเผื่อ โอเค Save นะครับ กลับไปลองกลับไปดูนะครับ เวลาเราเลือกทีมเนี่ย อาร์เซนอลก็จะขึ้นเฉพาะทีมของ อาร์เซนอล ขึ้นมานะครับ เชลซีเช่นกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะขึ้นชื่อตามที่เรามีการทำ dropdownlist ตรงส่วนบริเวณนี้ไว้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ในกรณีที่สมมุติเราใส่มาแล้ว แล้วเกิดเราลบค่าตรงนี้ทิ้งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาเฉพาะในส่วนของตัว reference เนื่องจากว่าค่าตรงนี้โชว์เป็น reference เหมือนกัน แต่ทีนี้ถ้าสมมติเราไม่อยากจะให้เขาขึ้นโชว์เป็น reference นะครับ เราสามารถที่จะใส่สูตรที่เรียกว่า if error ได้นะครับ ก็วงเล็บปิด แล้วก็ใส่ฟันดุสองอันเพื่อให้ถ้าไม่มีค่าขึ้นมาหรือเป็น error ขึ้นมาเนี่ย ก็จะให้เป็นช่องว่างไป ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ โอเค อ่า นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ก็ถ้าใครชอบ ก็ชอบคลิปนี้หรือว่าความรู้แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำแนะนำนะครับคำถามหรือข้อติชมเนี่ยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ